กำแพงมันจะบักนะผมไม่ได้ตรงที่สามคน
ตัวไหนว่ามีบาสามดอกเปล่า โอ้ดีศาสตร์
ปัดหูสามที
เอาพี่คิมตายเหรอโอ้โทษโทษช่วยไม่ทัน โอ้ไม่ยังแยกคู่อยู่เลยเว้ย มีใครได้เจอกับผมไหมเนี่ย อุ้ยเกือบโดนเกือบโดนตีไม่เข้าไป น่าจะหมดแล้วตีไปไหม <laughs> ยิงลมยิงลม
ได้ไหม
ลั่นไหมไม่ลั่น
โอ้โห มาโคพวงยิงทีละสองลูกเลยวะ
มาโคมันไว
ใน
พี่เย็นได้ผมถนัดปืนอะไร ตองไม่เท่าไหร่แล้ว
เป็นไงว่ามัน ผมว่าน่าจะคีดนะ ส่วนมากจะเป็นคีดกับอาร์คหรอ เฮ้ยอย่าบุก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 มันรอฟรีไฟโอ้ย
บนมาไว้เฮ้ยสองตัว
โอ้โหอาร์คแม่ง ผมมันใส่หัวกระสุนแน่เลยว่ะ ไม่มีหมดวันนี้เลย สบายผมก็หมดก็บอกสบายได้จากไอ้เช็คชื่ออะวันเดียวเนี่ย ไม่งั้นก็ไม่รอดวันเนี้ยไม่มีของ วันนี้เป็นวันครบรอบ item หมด <laughs> แต่ว่าตัวละครยังดีซื้อไว้31วันได้เปิดปืนก็อย่างละ30วัน
ก็เหมือนกันกับผมน่ะ
แต่ครบรอบ item หมดวันนี้
ตัวละครก็ซื้อไป30 วัน
บอกเราอะบอกเขาทุกคนค่ะ
เฮ้ยแต่ผมก็ยิงได้นะยิงซองอะตอนนั้นเข้าไปแม่ง item หมดพอดี ผมว่าหลบเอาอะ <laughs> หลบแล้วโผล่
Double kill.
แต่ว่าเล่นยากเหมือนกันอะ
ถอยกินถอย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 กิน
ถ้าเจอเราจ่อสับไม่ทัน
Triple kill.
ปะทูจัดเบิ้ล โอ้โหยิงมาลั่นเตยอะ
เป็นทำใจอ่ะพี่
All right, let's move out.
อืม อุ้ย มาไม่ทันตั้งตัว ผมเล่นๆดีกว่าว่ะโอ้โหพวกพี่โหดกันอะให้เคลียร์ไปเถอะ
บาดบาดบาดระเบิดลงบาด
ลงใจแล้วครับ
เอาไว้
ลงอยู่ครับ
ลงที่บ่
ดูซีไฟเลยนะพี่คิน ข้างๆอ่ะ นี่ แม่งวางจะรู้ทันหมดแล้วอะ
Headshot.
จุดไหนจุดไหน ตัวนั้นเลยนะ
Chain headshot.
ชอบมีแต่แบบวิ่งเข้าหากระสุนอะ วิ่งเข้ามาแบบโป๊ะโป๊ะโป๊ะอย่างงี้
คือคิด
โง่กันด้วยวะ วิ่งออกมาแล้วแบบถ้าวิ่งก้มยังพอว่าวิ่งตรงๆเลย
ค่อยค่อยค่อย
คือคิดผมนี่แยกคู่ยังนัดเหลือ60เลยนะ
เมื่อกี้ไม่ทันตั้งตัวเว้ย
All right, let's move out.
ผิดไปผิดค่ะจะตายขับรถก่อนเลย
ที90 มาโป๊ลั่นเลย ไอ้สัตว์ลั่นจะไปไหนจะลั่นไปไหน เมาส์ผมแม่ง ขยับไม่ค่อยได้ว่ะ ไม่ถนัดเลย
โอ้โห
ยาก
เหลือ 28จะรอดไหม
เหมือนปูว่ะ มันมีกระสุนที่เจาะปืนอย่างลูกปืนสั้น
ฉายามันมีด้วยแหละถ้าฉายามันมี
ยาวสามตัว
โอ้โห
ไอ้มังกรสามตัวนี้คือเทพเลยนะ
เขาอยากจะลองP90
ไม่รอด
อ่ะ
ไอ้บาสหัวกระสุนไม่มีแน่นอน
ครับผม
หัวแรงป่ะหัวแรงป่ะ ใส่หัวแรงป่ะ
ของผมใส่ไอ้นั่น
<laughs> ว่ากระสุนแม่งแบบ โอ้โห4 รุม 1
กูโดนดอกเดียวแน่เลยดอกเดียว
ใช่ป่ะวะ
ถ้า
ขนาดนี้
3
ชนะได้นะหล่อเลยนะ
อุ้ยผมชิโร่แล้วอุ้ยไม่เอาไม่ได้
Okay, go.
ต้องจัดหน่อยแล้ว เมาส์มันเลื่อนแบบโคตรฝืดอะเล่นยากชิบหายโดนระเบิดผมแล้วยาวตัวหนึ่ง เฮ้ยยาวสามตัวดิ แห่มายาวหมดเลย ระวังด้วยพี่กิน ไปเดี๋ยวช่วย อุ้ย เหลือ22เลย
Double kill.
สองก็ยังดี ผมไปไงดีวะเนี่ย บัสบัสออกยิงดิเออออกยิงเดี๋ยวพี่ไอ้นั่นให้ เฮ้ยเฮ้ยลืมพี่คินอยู่ไหนวะพี่คินปืน
<laughs>
โอ้ ไม่อยากหาตัวพี่คินเก็บปืน
Okay, let's go.
โอ้ยตายมาหลายซีซั่นเลย
มาเราไปยาวกันดีกว่า
ของโหดเกินอ่ะ
มันโหดเกินห้ามใจ อุ้ยสามตัวระวังด้วยระวังด้วย มาออกออกออก เฮ้ยไม่ลั่นว่ะ ที่90ไม่มีฉายาแม่งไม่ลั่นเท่าคิดเลยว่ะเล่นธรรมดา
มันมาสั้นแล้วมันมาสั้นแล้ว กูว่าแล้วไงกูว่าแล้วไง
น่าจะอยู่ยาวทุกตัวเลยนะ กูไม่มาหรอกนะเนี่ย
ที่ไหนมันอยู่สั้นแล้ว
<laughs>
มันตะกี้มันอยู่หลังโจ๊ก
บาสเจอกันบาสอยู่นู่นหมดเลยอ่ะ
เอาไปยิงได้ไหมคะ
ไอ้บาสเหมือนยิงแล้วธรรมดาเลยวะ <laughs> มันยิงธรรมดาเหมือนไม่ใช่มาโค เอาไปช่วยกันเลย ตัวเดียวแล้ว กลัวอะไรสไน
Blue team win.
โอ้โหผมที่โลเลย